วันนี้มีออเดอร์ สั่งป่อเปี๊ยะแบบไม่ต้องทอดห้าสิบชิ้นนะคะวันนี้ ต้องไปนั่งห่อป่อเปี๊ยะ แต่ช่วงนี้ก็ เอาช่วงอาหารกลางวันไปก่อนเดี๋ยวพอ ลูกค้าหมดช่วงอาหารกลางวันเดี๋ยวไปนั่งห่อป่อเปี๊ยะกันนะคะ เมื่อคืนหิมะตกมานิดนึง ตกมาแค่ให้รู้ว่าตก อันนี้จะทำกาวไว้แปะ ปอเปี๊ยะนะคะ Hei.
Hallo?
Ja, hast du dann da?
Uh, har du bare
Ja.
Nei. Uh,
Nej. Kan du ta någon annan då? Vill du pröva någon snack?
Hva da?
Jeg har med sånn der chili på. Den er veldig god. Jeg lover deg, den er veldig god.
Ja, jeg kan, jeg kan prøve det.
Heia!
Jeg skal ha vårruller.
Ja, vil du ha mange vårruller?
Ja, det, det står
Med litt salat?
Um,
Eller
kanskje, ja, kanskje litt salat.
litt salat, ja.
ฮัลโหล
Hei, hvem som har
เนี่ย ลูกค้าบางท่านมาแทบจะไม่ต้องบอกว่าเอาอะไรนะ เพราะว่ามันจะเป็นวันของเขาที่เขาจะมากินแล้วเขาจะมาอาทิตย์ละครั้งค่ะ หลายๆคนน่าจะเป็นนะชอบกินอะไรก็จะกินอย่างนั้นนะคะ ก็เหมือนคนชอบกินส้มตำอะเราก็จะกินแต่ส้มตำกินอย่างอื่นไม่เป็น มีแต่คนชมว่าตะกร้าจอยน่ารักค่ะทุกคนดูเลยตะกร้าจอยก็จะสลักเป็นชื่อนี้นะ ชื่อร้านจอยนะคะ จอยไทยมัน
Hei,
ไอ้
har du noe ferdig?
ข้าจะแทงกระเป๋าอามาสเตอร์ฟาเด
Masse ferdig, ja. Jeg tar eh, fire scampi og fire vårruller.
มาดูอาหารที่เหลือวันนี้นะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเหลืออยู่กล่องเล็ก อันนี้ไก่ผัดก็เหลือนิดนึง เนื้อผัดก็เหลือประมาณสองชิ้น แล้วก็ ไก่มัสมั่นก็เหลือนิดนึงนะคะ ที่เหลือก็คือทิ้งนะคะ พวกนี้เนาะ เพราะว่า ผักเผือกมันก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะจะเอากลับ วันนี้ก็มีคุณลุงมาเอากับข้าวไปกินนะคะ พอจอยบอกว่าอาหารจอยทำแล้วมันเหลือเยอะก็เลยให้แกเอาไปกินนะคะ แล้วเนี่ยเหลืออีกครึ่งชั่วโมงจะปิดร้านถ้าเกิด มีลูกค้ามาจอยก็จะแถมแถมไปแล้วก็ลดราคาให้เขานะคะ พวกนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็ไก่ก็เหลือที่ทอดไว้ครึ่งหนึ่งก็เหลือนี่นะคะ เหลือแค่นี้เนาะประมาณสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสามชิ้น ถ้าเกิดไม่มีใครสั่ง ก็เดี๋ยวจอยก็จะแช่แข็งไว้ก็ไว้ทอดขาย อาทิตย์หน้าได้นะคะ เพราะว่ามันไม่เสียเนาะจอยลองแช่แข็งไว้แล้วเนาะ ก็ส่วนอันนี้ผักเหลือก็เดี๋ยวจะเอาไปกินกับทาโก้เพราะน้องโซเฟียกับพี่แฟรงค์จะทำทาโก้นะคะเย็นนี้เนาะ ก็จะเหลือประมาณนี้ปอเปี๊ยะที่ทอดเสร็จก็มีหกชิ้นนะคะ นี่แหละค่ะแล้วก็ รอลูกค้ามาเอาปอเปี๊ยะที่สั่งไว้ ลูกค้าสั่งปอเปี๊ยะไว้สี่สิบห้าสิบชิ้นนะคะเนี่ยจอยแพ็คไว้ให้เขาละ เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะมาเอานะคะ อีกครึ่งชั่วโมง นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะวันขายของวันนี้เนาะ อ๋อ สวัสดีค่ะหน่อยลูก กลับมาถึงบ้านพ่อลูกเขาทำอาหารไว้รอนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ทำทาโก้เฟรดัก ทาโก้ ปลาแซลมอนนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ